ทำไมทองคำน่าลงทุนยามวิกฤต วันนี้มาสรุปง่ายๆด้วย ห้า ข้อนี้ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าทองคำเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมานานตั้งแต่สมัยโบราณ และไม่มีท่าว่าจะลดความนิยมลงเลยค่ะ มิหนำซ้ำกลับได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุน จากความนิยมดังกล่าวส่งผลให้ราคาทองคำมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามไปด้วยโดยเฉพาะในช่วงเกิดวิกฤตใหญ่ๆ ราคาทองคำก็มักจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ใช่แค่ช่วงวิกฤตเท่านั้น เพราะในยามที่ภาวะตลาดเกิดความไม่แน่นอนบางอย่าง เช่นในปัจจุบันเรื่องการล้มละลายของ Silicon Valley Bank ส่งผลให้ราคาทองคำในตลาดโลกเริ่มปรับตัวเข้าใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และราคาทองคำไทยนะคะ ก็ปรับขึ้นเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ หลายคนที่สะสมทองคำไว้ก็น่าจะยิ้มกว้างกันอยู่ไม่น้อย โดยเหตุผลที่ทำให้คนหันมาลงทุนทองคำในยามที่เกิดความไม่แน่นอนนะคะ สมัยก่อนเลยนะคะ สมัยตอนที่เอเด็กๆเลยทองคำบาทละแค่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท แล้วก็ขึ้นมาเป็น แปดพัน เป็น หนึ่งหมื่น เป็น หมื่นห้าพัน จนปัจจุบันนี้ สามหมื่น บาทค่ะ และนี่คือค่าของมูลค่าของทองคำ ซึ่งน่าเก็บสะสมมากๆ วันนี้มาสรุปง่ายๆนะคะ ว่าทำไมในยามวิกฤตทองคำถึงน่าลงทุนค่ะ หนึ่ง ทองคำช่วยกระจายความเสี่ยงได้ เพราะราคาทองคำจะขึ้นสวนทางกับสินทรัพย์อื่นเมื่อเศรษฐกิจแย่ค่ะ เมื่อเศรษฐกิจแย่นะคะ หุ้นตก เงินตก ค่าเงินตก ทำให้คนที่เก็บเงินที่แบงก์หรือลงทุนหุ้นค่ะ ความไม่แน่นอน แต่ถ้าลงทุนทองจะช่วยกระจายความเสี่ยงได้ สอง รักษามูลค่าได้ แม้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทองคำก็ยังมีมูลค่าในตัวเองค่ะ เมื่อเกิดวิกฤตนะคะ ถ้าเรามีเงิน เงินอาจจะไม่มีค่าได้ค่ะ แต่ทองคำยังไงก็มีมูลค่า สาม ป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ เพราะราคาทองคำจะสูงขึ้นเมื่อเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นค่ะ ในขณะที่คนถือเงินสดมูลค่าเงินในมือจะลดลง สี่ มีสภาพคล่อง เพราะซื้อขายเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายค่ะ ใครที่เก็บทองสะสมทองไว้นะคะ เมื่อเกิดวิกฤตของชีวิต เราก็สามารถที่จะขายทองได้ มีสภาพคล่องสูง ห้า เป็นทรัพยากรที่มีจำกัดค่ะ ซื้อขายเก็งกำไรได้ รู้หรือไม่คะว่าเราลงทุนทองคำได้ด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท เมื่อก่อนเลยนะคะ เราอาจจะต้องเก็บไปซื้อทอง ทองคำหนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็เก็บค่อยๆทยอยเก็บ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ เราสามารถที่จะลงทุนทองคำด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทได้ เพียงใช้วิธีการออมทองค่ะ วันนี้นะคะ มีวิธีการออมทองมาฝากกันด้วยค่ะ การออมทองคือการซื้อทองคำโดยการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆ เช่น งวดละ หนึ่งพัน บาท เมื่อออมเงินครบตามจำนวนแล้วก็สามารถแลกเป็นทองคำ หนึ่ง บาทเต็มๆได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นาย เอ นะคะ ออมทองคำกับร้านทองแห่งหนึ่ง เดือนละ หนึ่งพัน บาท ทองหนัก หนึ่ง บาท ราคา สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คิดเป็นน้ำหนัก สิบห้าจุดสองสี่สี่ กรัม ถ้าออมทองด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท จะคิดเป็นเงิน สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ของราคาทองคำ และได้ทองคำหนัก ศูนย์จุดสี่เก้า กรัม เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อให้ได้ทองคำ หนึ่ง บาท และถอนออกมาได้ นาย เอ จะต้องออมทองเป็นเวลา สามสิบเอ็ด เดือน คิดจากราคาทองคำ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โดยข้อดีของการออมทองก็คือ เราสามารถออมได้ตลอดทุกเดือน โดยไม่ต้องสนใจราคา และไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อน เป็นการฝึกวินัยการลงทุน แต่ต้องยอมรับว่าข้อเสียที่จะไม่ได้ได้เงินผันผวนและดอกเบี้ยเหมือนกับการลงทุนรูปแบบอื่นค่ะ อีกทั้งยังมีค่าธรรมเนียมในการตัดบัญชีอัตโนมัติในทุกๆเดือน วันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเรื่องของการออมทอง เป็นการลงทุนในทองคำอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจ ที่จะช่วยสร้างวินัยในการออมได้ค่ะ เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการจ่ายเงินเป็นก้อน หรือต้องการกระจายความเสี่ยง การลงทุนนะคะ ควรศึกษาและพิจารณาก่อนการตัดสินใจทุกครั้งค่ะ การลงทุนทุกอย่างนะคะ มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็ตาม ช่องของ A นะคะ ก็จะเอาบทความดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน Mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money